ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ อาจารย์คะ เมื่อกี้เราพูดถึงน้องก้อย คดีน้องก้อยนี่ต่อเนื่องอีกนิดนึง มันก็มีคดีโผล่ของเจ๊คนนี้อีกมาคะ ที่เขาเคยกระทำแบบนี้กับเด็กหลายๆคนที่เหมือนไม่สมยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีโผล่มาอีกคดีนะคะ สาววัย ยี่สิบเอ็ด ร้องแม่ถูกแจ้งลักทรัพย์มูลค่าอีก สาม ล้านกว่าบาท
อืม
เหมือนกันนะนะคะ
ครับ
โดยที่ เอ่อ น้องเขาก็พอเรื่องน้องก้อยเกิดนี่ก็มีการขุดคุยขึ้นมาว่ามีคดีแบบนี้อีก
อืม
เดี๋ยวขอเชิญดูภาพน้อง น้องก้อยขึ้นมานิดนึงนะคะอาจารย์คะ
น้องมิ้นสิฮะ
เอ้ยขอโทษค่ะน้องมิ้นค่ะ
<laughs>
<laughs> พูดถึงน้อง น้องก้อย
อ่า
ค่ะ ก็แบบมาลองว่าเออเขาก็คือ คือโดน แล้วเขาโดนข้อหาไหมคะอาจารย์ ไอ้น้องนี่ก็คือโดนจับไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
น้องน้องไม่ได้โดนแต่ว่า
น้องน้องมิ้น อ่าฮะ
เอ่อ พ่อแม่เขาโดนติดคุก
อ่า ติดคุกค่ะ
แล้วก็ แล้วก็พ่อแม่โดนติดคุก แล้วก็ข้อหาขโมยเงินไปสามล้านกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่ก็ไปเซ็นยินยอมรับว่าขโมยของ
อืม
เอ่อ น้องมิ้นบอกว่าเหตุที่แม่ไปยอมเซ็นก็เนื่องจากว่ารักศักดิ์ศรีคุณหญิงไก่ครับ
อ๋อ
โอ้โห รักศักดิ์ศรีเพื่อศักดิ์ศรีของคุณหญิงไก่
ค่ะ
โอ้โห คุณ คุณ คุณลุงครับ
อือฮึ
ที่สุดมันก็ต้องกลับไปที่ว่า ว่าด้วยอะไรฮะ ว่าด้วยเรื่องของกฎหมาย
ค่ะ
กติกาของสังคม
ค่ะ
แล้วในกฎหมายก็บอกพดุงความยุติธรรม
ค่ะ
ในสังคม
ค่ะ
หรือช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ให้คนที่มี เอ่อ กำลังที่มากกว่า มีเงินมากกว่า คนที่มีการศึกษามากกว่า รังแกคนที่มีการศึกษาน้อยกว่าจน
ค่ะ
จน จนกว่า
จนกว่า ค่ะ
กฎหมายมันจะว่ากันด้วยแบบ แบบนั้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาจึงเอากฎหมายตัวนี้เข้ามาจับเป็นกติกาพดุงความยุติธรรม
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นคนก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งหมด กูมีเงินมากกว่า
ค่ะ
คุณมีการศึกษามากกว่า กูเป็นพลเรือเอก กูเป็นอะไรต่อมีอะไร กูก็จะรังแกคน โดยเฉพาะกูเป็นผู้ชาย กูจะรังแกผู้หญิงก็ได้
ค่ะ
อย่างนั้นหรือ งั้นกฎหมายก็ต้องมี คราวนี้ต่อมาก็เป็นผู้ใช้กฎหมาย ผู้ ผู้ที่รักษากฎหมายก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ในเบื้องต้นก็คือที่สน.ประชาชื่น
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก็พอ พอมาเรื่องของ เอ่อ น้องก้อย
อือฮึ
พอปลายปีก็มาเรื่องของน้องมิ้นแม่ของน้องมิ้นอีก
ค่ะ อืม
เออ แล้วที่สำคัญก็คือว่าสน.ประชาชื่นอีก
ค่ะ
ด้วยความเคารพพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
ท่านรับผิดชอบดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านคุยกับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ยมจินดา
ค่ะ
ชัยจินดา
ค่ะ
ได้ไหมไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะเอาละไอ้ข่าวตรงที่ว่า
อือฮึ
ลูกตำรวจฆ่าคนฆ่าชายพิการเนี่ย
ค่ะ
แล้ว ลูกตำรวจแล้วไง
ค่ะ
นี่ก็คาใจประชาชนมากจริงๆเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เอาละคาใจท่านไม่เคลียร์
อือฮึ
เมื่อคาท่านไม่เคลียร์เรื่องนี้ท่านยังจะคาอีกหรือ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ว่าจะระบอบไหน ไม่ว่าเผด็จการหรือประชาธิปไตยเมื่อแตะต้อง กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรืออดีตที่ว่าชื่อว่ากรมตำรวจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แตะต้องกันไม่ได้แล้วใช่ไหม
อือฮึ
ท่านท่านจะเอายังไง
ค่ะ
ไอ้เรื่องแบบนี้ วันนี้น้องมิ้นมาร้องบอกพ่อแม่ติดคุก
อืม ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทนาย
ค่ะ ทนายสงกรานต์
ท่านนี้
อือฮึ
อย่างมากๆ
ค่ะ
ที่ได้มาช่วยนะครับที่ได้มาช่วยเด็กสาวทั้งสองคน
ค่ะ ค่ะ
คุณรุ่ง
ค่ะ
น้องก้อยวันนี้เนี่ยอายุเข้าสิบเก้า
ค่ะ
จะเรียนหนังสือ
ค่ะ
เธอคือเยาวชนของชาติเธอต้องไปอยู่บ้านปราณี ที่ไม่ได้รับความ ผิดใดๆ
ค่ะ
น้องมิ้น น้องมิ้นแม่ ไปทำงาน เข้าใจผิด
อืม
แล้วไปหยิบเงินเขามา
อืม
เป็นเหรียญ แล้วที่สุดเมื่อตำรวจเรียกตัวไปแม่ก็เอาไปคืนให้แล้วไอ้เรื่องแบบเนี้ยตำรวจต้องอนุโลม
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ปรากฏว่า พอมาฟัง เจ๊คนนี้เขาพูด
อืม
โอ้ยต่างๆนานาเกี่ยวเรื่องบุญเรื่องกุศล
อืม
เราฟังแล้วมัน
เหมือนทวงบุญคุณหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่สังคมวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณลุงขอพูดอีกแล้วกัน
ค่ะ
ประเทศไทยมาถึงวันนี้ได้ยังไง
ได้อย่างไร
ฮะคุณลุง
ค่ะ ที่เราพูดกันประจำ
คือมันตลบตะแลงสิ้นดีอ่ะ
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐอ่ะ
อืม
ไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้สมหน้าที่ชายชาติตำรวจ
ค่ะ อาจารย์ปฏิบัติแต่เข้าข้างคนที่มีอำนาจกว่ามีเงินกว่า
เมื่อคุณเป็นตำรวจคุณไม่รักษาองค์กรที่ชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
มันจะเป็นตำรวจได้ไง
<chuckles> ตำรวจอะไรนะคะอาจารย์ที่พูดเมื่อกี้
มัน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 
ตำรวย
อะตำรวจตำรวยอะไรเงี้ยนะครับ
เรียก ค่ะค่ะ
คือมันมันมันพูดไม่ได้
ค่ะ
เวลาพูดจริงตำรวจด้วยกันก็ต้องดู
ค่ะ
วันนี้ผู้กำกับสน.ปากชื่นคนใหม่ผมไม่รู้เป็นคนเก่าหรือเปล่าหรือว่าคนใหม่เนี่ยหรือไม่ก็
ค่ะประชาชื่นค่ะ
นครบาล
ค่ะ
ท่านพลตำรวจโทสานิตที่รักษาการมาจนทั้งถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ช่วยเข้าไปจัดการหน่อยเถอะ
ค่ะ
วันนี้พอเรื่องของน้องก้อยผ่านไป
อืม
คือเห็นใจเด็กคนนี้หน่อย
ค่ะ
รายการคนทำทางไม่มีอะไรไปมากกว่าเห็นใจ
ค่ะ
แต่เปรียบเปรยไปเนี่ยเหมือนกับสน.ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบเมืองทองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปรับคดีฟ้องร้องบุกรุกอะ
อืม
ร้านค้าแต่ในคำคำคำร้องคำฟ้องของศาลบอกไปบุกบุกห้องชุดคอนโดได้ยังไงอะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นร้านค้าแล้วป้ายเขียนบอกโอเพน
อืม
แล้วผอ.ฟ้าต้องไปประกันตัว ผมบอกว่าแบบนี้เนี่ย คุณทำไปเพื่ออะไรไปสนองตอบกับคนรวยคนมีสีคนมีอิทธิพลก็ไหนบอกพลเอกประวิตรก็ไหนบอกว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะกำจัดผู้มีอิทธิพลก็พวกท่านทั้งนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ ก็ตำรวจดีๆก็มีอย่าให้มัวหมองไปด้วยเลยนะคะ แต่ที่ผ่านมา
ท่านพลเอกประวิตรท่านพลเอกประยุทธ์ท่านพลเอกอนุพงษ์ท่านพลเอกไพบูลย์ช่วยหน่อยประชาชนเดือดร้อน
ค่ะ
น้องก้อยเดือดร้อนประชาชนก็เดือดร้อน
อาจารย์ค่ะ ไม่ใช่มีน้องใช
น้องมิ้นเดือดร้อนประชาชน่ก็เดือดร้อน
ค่ะ
แล้วนี่มีอีกข่าว
ใช่ ไม่ใช่เฉพาะแต่น้องก้อยนะคะล่าสุดเนี่ยก็คือคุณจตุรงค์สุขเอียดผู้สื่อข่าวช่องสามเนี่ยนะคะ
ฮะ อืม
เขาก็ได้ติดตามเรื่องนี้เจาะลึกเลยนะคะ แล้วทีนี้มันก็ได้ผุดขึ้นมาอีก ในกรณีของเด็กหญิงคนหนึ่งตอนนั้นอายุแค่เพิ่งเข้ามสี่ สิบ สิบห้า สิบหก คือแม่ของเขานี่นะคะ ชื่อนางเกเล เกเลนะคะ ไม่ใช่เกเรนะคะ เป็นชาวกะเหรี่ยง
ครับ
พูด พูดก็ไม่ค่อยชัดอำเภอแม่ลาน้อย
อืม
จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ค่ะ ห้าสิบ ปี ก็คุณหญิงท่าน ท่านหนึ่งนะคะ ในเขาที่ในข่าวอะค่ะ
อืม
เขาบอกคุณหญิงท่านหนึ่งไปกับคนขับรถ คุณหญิงบอกกับนางเลว่าจะขอรับลูก เขาเนี่ยคือเด็กหญิง ตอนนั้นยังเป็นเด็กหญิงนะคะ เด็กหญิงจันทนาหรือหนูนา
อืม
ไปอุปการะ เขาจบมสามพอดีกำลังจะขึ้นต่อมสี่ก็ยกเลิกไป คุณหญิงเขาก็จะเอาไปเลี้ยงดูที่กรุงเทพ แล้วก็เหมือนกับยื่นเงินให้ จะว่าซื้อหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบนะคะ เหมือนกับยื่นเงินให้หมื่นบาทเพื่อเอาตัวเด็กมา ตอนแรกแม่เขาก็ไม่รับ เขาก็บอกเออไม่เป็นไรเห็นคุณหญิงเขาเหมือนมีน้ำใจแบบช่วยชอบช่วยเหลือเด็ก ชอบแบบมีจิตใจเอื้อเฟื้อแผ่แผ่เผื่อแผ่แล้วอยากรับเด็กไปเป็นอุปการะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปให้เขาเนี่ยเรียนที่ข้างแฟลตหรืออะไรสักอย่างที่ค่ะ แล้วทีนี้พอเขาไม่ตอบสนอง ความต้องการของคุณหญิงท่านนี้ ก็ขู่เขาจะยัดข้อหานู่นนั่นนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อ่า แล้วบังคับให้ แม่ของเขาเนี่ยค่ะ เซ็นยินยอม ให้เป็นบุตรบุญธรรม แต่แม่เขาก็ไม่ยอมนะคะ
อืม
ก็เลยแบบ อ่า พอสุดท้ายก็เหมือนว่า อ่า ถ้าไม่ยอมปุ๊บเนี่ย เขาจะแจ้งข้อหาเหมือนคดีน้องก้อยค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้โหต้องหลายคดีแล้วไปอยู่ที่สน.ประชาชื่นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วสน.เขาไม่นึกถึงเลยว่าทำไมคุณหญิงเนี่ยต้องมาแจ้งคดีแบบนี้เนืองๆค่ะอาจารย์
ไม่จิตใจของเจ้าหน้าที่ผู้ที่ดูแลและผู้ที่จะรับผิดชอบเนี่ยนะฮะอยากจะถามจริงว่าคุณทำด้วยอะไร
ค่ะ
ปัญญาคุณมีไว้เนี่ยเขาบอกว่าต้องสร้างครอบครัวตัวเองและประเทศชาติ
ค่ะ
แต่ว่าปัญญาของคุณณวันนี้ไปรับใช้
อือฮึ
ใคร เอาละวันนี้นะนะ ผมยอมรับเลยนะถ้าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ เจ๊คนนี้นะครับ
ค่ะ
เหนือกว่าพลเอกประวิตร ผมยอมรับเลยผมจะไม่พูดถึงอีกละ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะไม่พูดถึงทีจีสองร้อยอีกแล้วที่หมดเป็นพันล้านผมก็จะไม่พูดผมก็อาจจะพูดถึงเรื่องอื่น
ค่ะ
แต่บอกว่าถ้าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาพลเอกประวิตรพลเอก ประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเรื่องแบบนี้
ค่ะ
แล้วที่สน.ประชาชื่นต้องสี่ห้าคดีอีกแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ประชาชนทนไม่ไหว
ค่ะ
ไอ้เรื่องคดีตำรวจนะนะผมไม่กล้าแตะไม่อยากแตะนะไอ้ที่บอกว่ามาฆ่าเด็กชายพิการนะผมเนี่ยรันทดขนาดไหน
อืม ค่ะ ใชๆ
พอ่มาเจอน้องก้อยอีก เราอยู่ในสังคมเราเป็นสัตว์สังคมคุณลุง
ค่ะ
คุณลุงมาทำงานอาชีพสื่อเอาเรื่องนี้มาพูดนะฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้อ่านข่าวแบบคนทั่วไป
ค่ะ
คุณจอมขวัญก็ไม่กล้าล้วง
ใช่ค่ะ
คุณพุทธจากอมรินทร์ก็ไม่กล้าล้วง
ค่ะ
เรื่องนี้เราต้องขอขอบคุณทนายสงกรานต์อย่างยิ่ง
ค่ะ
และที่สำคัญคือว่าเรื่องแบบนี้มันมีเยอะ
อือฮึ
สน.ปากเกร็ดมาดูที่ว่าไปตั้งข้อหาเขาทำไมบุกรุกเนี่ยผอ.ฟ้าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องคดีข้อหาบุกรุกสถานที่ อุ้ยคุณเอ๋ย เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้อะไรคิดนะผมไม่เข้าใจ
ค่ะ
กูเป็นตำรวจใช่ไหม กูใหญ่ใช่ไหม กูรับใช้ผู้มีอิทธิพลใช่ไหม ก็ถามไปที่ท่านประวิตรนะครับเมื่อเคลียร์สน.ประชาชื่นแล้วมาเคลียร์สน.ปากเกร็ดหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ว่ามันมีคดีความแบบนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
ตัวเองรังแกเขาสารพัด กลับกลายไป ร้องแรกแหกกระเชียฟ้องร้องเขาต่ออีก ไม่มีน้ำใจไม่มีความเป็นคนลงเหลืออยู่เลยว่าคนคนคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ดูความผิดถูกจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า อ่า พวกของฉัน ฉันตั้งข้อหาอย่างงี้ คุณก็เขียนสำนวนไปแบบนี้ โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าคนนั้นเขาจะเรียด เดือดร้อนเสียหายขนาดไหน แล้วเขาต้องทุกข์ใจหรือทุกข์ระทมขนาดไหนนะคะอาจารย์
เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่สองสามคดี
ค่ะ
ถ้าเจอต่อก็บอกมา
ค่ะ
บ้านนี้เมืองนี้คุณลุงเนี่ยต้องยอมรับความจริงหนึ่งแก่นก็ยอมรับความจริงว่าไม่สามารถไปเท่าเทียมกับใครต่อใครได้หรอก
ค่ะ
เราก็คือ นักข่าวเล็กๆอยู่ช่องเล็กๆเราเป็นผู้ที่ทำเรื่องราวต่างๆทำความเข้าใจให้ประชาชน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ประชาชนเขาจะนั่งคิดเอง ว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยเขาจะรับร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่
ค่ะ
ถ้าขืนเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณลุง
ค่ะ
มันจะกลายเป็นกี่ก๊กแล้วล่ะ
อือฮึ
มันจะกลายเป็นกี่ก๊กบ้านเมืองก็จะเกิดความวุ่นวายมันไม่จบไม่สิ้นอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยคุณลุงต้องสร้างความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมให้ได้
ค่ะ
ถ้าไม่มีความยุติธรรมในสังคมไม่ได้มันก็จะเกิดการแตกแยกก๊กใครก๊กมันพวกใครพวกมัน
ค่ะ
และที่สำคัญก็ไปต้องสุมสิครับ
อืม
กองกำลังสิครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเรียกร้องบอกว่ากลับมากันดีกว่าคืนอาวุธกันดีกว่าอย่างนั้นหรือครับ เมื่อคนแต่ละคนมันก็ไม่ยอมจำนนนี่
ค่ะ
เมื่อคุณไม่สามารถสร้างความยุติธรรมได้ เมื่อใส่กันก็ต้องใส่กัน
อืม
แล้วทุกวันนี้ใครๆก็รู้ว่าอาวุธปืนอะไรต่างๆมันหาซื้อง่ายไปหมดอะ
ใช่ค่ะ ใครก็สามารถครอบครองได้ จะยิงใครก็ได้ใช่หรือเปล่า
เมื่อเมื่อสร้างเป็นอาณาจักรแล้ว
<chuckles> ค่ะ
บวชแล้วไม่ยอมมอบตัวก็ได้
ใช่ค่ะ อย่างที่เห็น
ก็จะเห็นแบบนี้ไงในสังคมอะ
ใช่
นี่คือบ้านเมือง โชคดี อดีตนักการเมืองคนหนึ่งฮะ
ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีด้วย
ค่ะ
คือคดีความแบบนี้นะ จนต้อง อะไรนะฮะพี่สาวภรรยามาออกใช่ไหมมาเรียกร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะมาเรียกร้องค่ะ
พอเรียกร้องขึ้นมาปุ๊บเหมือนกับโดนจี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไปตามจับที่ไหนนะ
ที่เขาใหญ่ค่ะอาจารย์คะ
อืม
ก็คือแบบเหมือนกำลังไปพักผ่อนกับ กับ เอ่อ พริตตี้สาวคนนั้นนะคะ
อืม
ที่ เอ่อ เขาโอนหุ้นให้ แล้ว
ครับ
ในเมื่อเขาเป็นภรรยาคนนั้น แล้วตัวเองไปกับเขาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ไปตามจับได้ที่เขาใหญ่ แล้วคือก็ควบคุมตัว ควบคุมตัวมาค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็คือกำลังสอบอยู่
กำลังสอบอยู่
ใช่ค่ะ
พันตำรวจโทอะไรนะบัญญินใช่ไหมครับ
บัญญินค่ะ
อืมอดีตรัฐมนตรี
อดีตรัฐมนตรีที่แบบเกอโดนตั้งข้อหาว่าแบบเขาไปกับคุณชูวงศ์เป็นเพื่อนกันนะคะอาจารย์คะ
อืม
เป็นเพื่อนกันแล้วทีเนี้ยค่ะ
ครับ ทำธุรกิจด้วยกัน
ทำธุรกิจด้วยกันและเป็นเพื่อนกันแล้วเหมือน เอ่อ อยากได้เงินของเขาหรือเปล่าเงิน
หรือเปล่าเออ
เอ่อ หรือเปล่านะคะ เพราะเห็นเขาเยอะแล้วก็ไปฆ่าเขาได้อย่างไรอาจารย์
แล้ว ไม่อันนี้ยังไม่ได้สรุปเพราะตนเองเป็นคนขับรถแล้วอยู่ๆออกมาประขับรถชนต้นไม้เอาเนื่องจากที่สุดพวกคุณชูวงคอหัก
อ่า ใช่ ใช่ คอหัก
ไอ้แบบนี้มันจะมีคดีใครนะคุณนั่นคนอะที่ว่าเอ่อสมัย คุณอะไรที่เอามาเปิดเผยบางเรื่องบางอย่างแล้วก็ไปตายที่พัทลุงอะ
อืมค่ะ
นั่นก็เรื่องเงียบหายไปเลย
ใช่ ๆ
เอองั้นในเมืองไทยเป็นแบบนี้ครับณวันนี้นี่ผมก็เชื่อของผมลึกๆนะ
อือฮึ ค่ะ
ผมมีความผมเห็นดวงตาแล้วผมเห็นท่าน ผู้นำประเทศเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
มีความตั้งใจสูงมากในการแก้ปัญหาและก็พดุงความยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
และผู้ที่ทำงานให้อย่างจริงจังเห็นเป็นปรากฏเด่นชัดก็คือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานี่แหละ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยในภายใต้สังกัดของกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
มีกรมที่ว่าเข้ามาช่วยประกันตัวต่างๆใช้ต่างๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โอ้เราเห็นขึ้นมาปุ๊บเราก็ฝากความหวังไว้ลึกๆว่าณวันนี้เนี่ยไม่มันเหมือนกับการปกครองที่มันไม่ใช่เป็นรูปแบบประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
เป็นการปกครองแม้ไม่ใช่เป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าผมก็คิดว่านะมันก็ยิ่งกว่าพูดตามจริงอะแฟร์ให้โอกาสนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
วันนี้ท่านผมเชื่อได้เลยว่าท่านผู้นำก็พยายามจะพดุงความยุติธรรม
ค่ะ
แล้วก็ต้องช่วยเหลือคนจน นะฮะแล้วในกระแสสังคมในเวลานี้นี่ มีมาก แล้วปรากฏว่าเจ๊คนนี้เนี่ย ไปไปทำเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องน้องก้อยลำพังเรื่องน้องก้อยเนี่ยผมก็รันทดแย่แล้ว
ค่ะ
น้องมิ้นบอกแม่ติดคุกเรื่องนี้อีก
อืม
น้องเกไอ้คุณเกเรอีกที่อยู่แม่ลาน้อยอีกและใครอีก
น้อง คุณเกเร ค่ะ น้องหนูนาอืม
มาอีก แล้วปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของสน.ประชาชื่น เรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ก็บอกกี่ครั้งกี่หนคุณลุงว่ากฎหมายเขาพดุงความยุติธรรม
ค่ะ
และนะหรือนะ ลึกๆเนี่ยนะครับให้มันลึกลงไปเนี่ยหมายถึงว่าช่วยเหลือคนที่รู้เท่าไม่ถึงการผู้อ่อนด้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มันกลับกลายว่าเจ้าที่ของรัฐไปสมคบกับคนผู้มีอิทธิพลไปสมคบกับคนมีเงิน
ค่ะ
แล้วมารังแกคนจน
ใช่
แบบนี้ด้วยความเคารพพลเอกประวิตรครับ
ค่ะ
ย้ายมันหมดนะครับ
อือฮึ
ย้ายให้หมดนะครับไอ้ที่ว่ามันมันไม่สามารถทำให้สังคมนั้น
ค่ะ
มีความยุติธรรมได้เนี่ย
ค่ะ
เอาไปไว้ที่ไหนก็เอาแต่อย่าส่งไปใต้เลย
ค่ะ ส่งไปใต้ดีกว่ามั้งคะอาจารย์ หรือว่าจะไปทำให้ใต้ปั่นป่วนอีก <chuckles>
มันคืออย่างนี้ไอ้ประเภทที่ว่าอยู่อยู่ที่ไหนแล้วมันเลวทรามต่ำช้าเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่าย้ายไปอยู่ที่ไหน
อืม
เอามันไปอยู่ส่วนกลางนั่นแหละครับแล้วก็ให้มันนั่งกินนอนกินนั่นแหละครับ
อืม <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ให้มันฟังอะไรไหมฮะฟังธรรมะหน่อย
อืม
เข้าไปตั้งสำนักงานเลยในห้องเนี่ยห้องสี่เหลี่ยมแล้วเปิดธรรมะให้มันฟัง
ค่ะ จะได้กล่อมเกลาจิตใจคนให้เป็นคนดีได้บ้างใช่ไหมคะอาจารย์
คุณมันก็แล้วแต่เขาอะเพราะแต่ละคนเนี่ยกว่าจะจบโรงเรียนนายร้อยสามผ่านไม่ได้มีปัญญาทางนั้นหรอกคุณลุง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเงินตาไงมันเข้ามาครอบงำ
อืม
อำนาจผลประโยชน์เนี่ยมันเข้ามาครอบงำ
ใช่ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
หรือไม่นายสั่ง
ค่ะ
ก็อยากจะรู้ว่านายเขาเนี่ยผมบอกคุณลุงแล้วนะ ว่า ถ้ามีท่านถ้าเจอตอเนี่ยเหนือกว่าท่านประวิตรเหนือกว่าใครต่อใครเนี่ยนะครับผมก็ยอมรับเพราะผมรู้ว่าเราเองเนี่ยมันหรือว่าคุณลุงเองเนี่ยมันไม่สามารถจะไปทัดเทียมทัดทัดเทียมคนอื่นได้เลย
อือฮึ ค่ะ
ในเมื่อวันนี้สังคมก็ จะได้อะไรนะฮะจะได้เข้าใจบอกว่าโอเค เขาเป็นอย่างนี้เขามีอยู่ข้างหลังแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
คนไทยก็ยอมพูดตามจริงอะ
อืม เดี๋ยวก็
ยอม
ก็เงียบหายไปปริยาย <chuckles>
ก็รักสงบซะเอาเราก็ยอมถ้างั้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ยังปล่อยให้ค้ำหัวพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้เนี่ยปล่อยให้ค้ำหัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ปล่อยให้ค้ำหัวพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาได้
อืม อือฮึ
ผมว่ามันหยามท่านทั้งสี่
ค่ะ
ท่านทั้งสาม
ค่ะ
หยามคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
มากกว่านะ
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์คะ ล่าสุดนี้ก็คือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นร้อนมากๆ ก็ทาง ทางตำรวจหรือทางเนี้ยเขาก็เข้ามาดูแลแล้ว แล้วท่านอดุลสิงห์
อดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
แสงแสงสิงแก้ว ค่ะ
และ
ความมั่นคงของมนุษย์ และความมั่นคงของมนุษย์อ่ะออกมา
อ่า ออกมาว่า
อ่า ได้ให้ เอ่อ ทางอธิบดีกรมเด็ก ลงพื้นที่เยียวยาช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนเลยอะนะคะ
ครับ
ว่าจากกรณีที่ เอ่อ น้องก้อยและอีกหลายๆคนที่โดนในเคสแบบนี้นะคะ เอ่อ ให้มาตรวจสอบโดยเร่งด่วนเลยอะค่ะ
และก็ท่านรองผู้ ท่านรองผู้บัญชาการกองปราบปราม
ค่ะ
วันนี้ก็จะเข้าไปสัมภาษณ์พ่อแม่ของก้อย
อืม ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออ ในเมื่อสน.ประชาชื่นไม่สามารถให้ความยุติธรรมให้กับก้อย
ค่ะ ค่ะ
น้องก้อยน้องมิ้นแม่เขาได้ตำรวจกองปราบปราม
อืม
ก็ออกมาก็ดีต้องขอบคุณท่านทนายอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ช่วยเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าถ้าขืนเป็นแบบนี้มันรันทดใจจริงๆขอโทษทีนะวันนี้คุณลุงเอ้ยเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีมันก็แย่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นสังคมเนี่ยนะครับเห็นคนจนที่ถูกเอาเปรียบเห็นคนที่มีการศึกษามากเนี่ยนะครับเอาเปรียบคนที่มีการศึกษาน้อย
ค่ะ
เห็นคนผู้มีอิทธิพลนะฮะมารังแกผอ.ฟ้าเนี่ยมันก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะบางทีอะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าถ้าขืนไปเรื่อยๆเนี่ยฮะแต่ละคนไปตั้งกองกำลังทำลายกันนะฮะ
อืม
แล้วมันบาดเจ็บกันนะแล้วมันกระเด็นกระดอนมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็เพราะอะไรฮะเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการการบริหารงานของรัฐมนตรีอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พวกท่านอ่อนด้อยเกินไปใช่ไหมที่จะบริหารราชการแผ่นดินท่านพลเอกประยุทธ์ก็ต้องปรับปรุงรัฐมนตรีเมื่อบริหารควบคุมตำรวจตำรวจแห่งชาติไม่ได้ก็ต้องเอาท่านประวิตรวงษ์สุวรรณออกอ่ะ
อือฮึ
จะเป็นพี่ใหญ่ยังไงก็ต้องเอาออกเมื่อบริหารไม่ได้
ค่ะ
ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทำไมบริหารไม่ได้ก็บอกพลตำรวจเอกจากทิพย์
ค่ะ
ชัยจินดามาสิ
ค่ะ
ว่าไอ้เรื่องแบบนี้ต้องสร้างความกระจ่างให้ประชาชนได้เข้าใจ
ใช่ค่ะ
ออกมาหน่อย
อือฮึ
นี่ต้องปล่อยให้สื่อช่องนั้นช่องนี้
ใช่
สัมภาษณ์คนนั้นคนนี้ฟังดูวันแรกก็รู้กันแล้ว
ใช่ แล้วที่
ว่าใครโกหกใครตอแหลพูดก็พูดไหม
ใช่ก็ ก็แล้ว แล้วที่น่าแปลกใจอาจารย์ที่คือคนเป็นโจทก์กลับปิดหน้าปิดตา ไม่ออกสัมภาษณ์ คุณเป็นผู้เสียหายนะคะ แล้วแต่กับจำเลยนั่งแบบออกสื่อทุกรายการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วท่านไม่ใช้สมองคิดนิดหนึ่งเหรอคะว่า ยังไงต่อไป
ผมทราบว่าพลเอกประวิตรผมทราบพลเอกประยุทธ์นะฮะมีภารกิจมีงานเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะนี้กระแสสังคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามองดูว่าคนผู้ด้อยโอกาสนักเรียนไม่ได้เรียนหนังสือ
ค่ะ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
พ่อแม่เขาไม่ได้เอาเงินนิดประชาชนก็เชื่อ
ค่ะ
แล้วคดีความหนึ่งคดีเราสงสัยเราไม่สรุป
ค่ะ ค่ะ
พอมาเจออีกคดีหนึ่งคล้ายๆแบบนี้แล้วผู้หญิงคนเดียวกัน
อะฮะ อืม
และอีกคดีหนึ่งอีกคดีหนึ่งแล้วสอนอเดียวกัน
อืม
ไม่ให้ประชาชนเขาคิดได้ยังไงเพราะคนมีเงินคนมีการศึกษา
ค่ะ
ย่อมเอาเปรียบย่อมมีเล่ห์กล
ค่ะ
มากกว่าคนจนคนที่มีการศึกษาน้อย
อืม
คุณลุงมีผู้ชายคนหนึ่งเขากอบกู้ชาติอยู่ที่ประเทศเกาหลี
ค่ะ
ชื่อคิมยองกี
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าญี่ปุ่นมาปกครองสามสิบปีแล้วญี่ปุ่นมาปกครองเกาหลีสามสิบปีในยุคหนึ่งเขาบอกเขาต้องกอบกู้ชาติกอบกู้แผ่นดินเสร็จแล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนๆเพื่อนๆบอกว่าเราการศึกษาสูงด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ค่ะ อืมค่ะ
เราจะไปทำอะไรไหมด็อกเตอร์คิมกีบอกไม่ได้เราต้องมากอบกู้ชาติกอบกู้แผ่นดินเสร็จแล้วด็อกเตอร์คิมกีไปหาน้าที่ส่งเสียเรียนจนกระทั่งจบต่างประเทศ
ค่ะ
น้าบอกว่าบอกว่าส่งเสียเรียนหนังสือจบแล้วให้มาทำมาค้าขายเป็นทำงานเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของตระกูลถ้ายังบอกว่าจะมากอบกู้ชาติจะมากอบกู้คนจน ออกไปไล่ดรคิมยองกีออกนะ
อืม ค่ะ
ออกไปดรคิมยองกีออกไป ออกออกหน้าบ้าน
อืม
แงนมองดูท้องฟ้ามันเวิ้งว้างเหมือนออกกลางทะเล
ค่ะ
การกอบกู้ชาติกอบกู้แผ่นดินกอบกู้คนจนยากยิ่งนัก
อืม
มองท้องฟ้าแล้วกลับมาดูดิน
ค่ะ
กลับมาดูดินก็เห็นคนจน
อืม
คนจนเนี่ยรักชาติรักบ้านเมืองนะคุณลุง
ค่ะ
คนรวยเนี่ยฮะเมื่อต่างชาติเข้ามาหนีไปอยู่ต่างประเทศหมดนะแผ่นดินนี้เนี่ยนะครับปกดูแลโดยคนจนนะครับ
อืม ค่ะ
คิมจองกีเข้าลำพันมาว่าไงรู้ไหมฮะโอ้บ้านเมืองมันชิบหายทุกวันนี้
ค่ะ ว่าไงคะอาจารย์ อืม
ไอ้เพราะคนรวยทั้งนั้นนะ
อืม
ไอ้เพราะเศรษฐีทั้งนั้น
ค่ะ
บ้านเมืองเนี่ยมันชิบหายทุกวันนี้อ่ะเพราะคนรวยทั้งนั้นเพราะคนมีการศึกษาทั้งนั้นใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยากให้ประเทศไทยเหมือนกับเกาหลีเมื่ออดีตการ
อืม ค่ะ
ทุกคนแผ่นดินนี้เป็นที่รัก เป็นที่รักของคนไทย
ค่ะ
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคารพสักการะของเรา
อือฮึ
แต่ผู้บริหารต้องสร้างความยุติธรรมให้กับ
ยุติธรรมใช่ค่ะ
สังคมนี้ให้ได้
ใช่ค่ะ ก็ฝาก เอ่อ ผู้บริหารผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เข้ามาดูแลนิดนึงนะคะ ในคดีของน้องก้อยกับเจ๊คนนี้อะนะคะ รายการคนทำทางเราก็เสนอแบบเรื่องที่พอจะให้ เอ่อ เป็น คือแนะแนวทางอะค่ะ อาจารย์คะ เราจะไปบอกว่าหญิงคน เอ่อ หญิงเจ๊คนนี้ผิดหรือถูกก็ให้ทาง
ไม่เราไม่สรุปว่าใครผิดใครถูกแต่เรามีความรู้สึกว่าน้องก้อยจะเรียนหนังสือไม่ได้เรียน
ค่ะใช่ ค่ะใช่ ค่ะ
พ่อแม่น้องก้อยไม่มีเงินต้องไปรับจ้างเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายต้องมาอยู่ในคุก พ่อแม่ของน้องแม่ของน้องมิ้นเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่มีความปรารถนาหรือว่าไปโกงใครเลยแต่ว่าถูกกล่าวหาต้องไปติดคุก
อือฮึ
และใครต่อใครต้องไปติดคุกเพราะเจ๊คนนี้ เอาละเราไม่รู้ผิดรู้ถูกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างอย่างไรก็ตามต้องมาพดุงก่อน
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาดูก่อนเคสแบบนี้ แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ก็รายการคนทำทางก็ได้ถึงเวลา เอ่อ ช่วงหมดเวลาแล้วอะนะคะ แต่ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ กับน้ำดื่มสมุนไพรม่วงชื่นนะคะ ก็ใครที่แบบรู้สึก เอ่อ ไม่กระปรี้กระเปร่าอ่อนเพลียหรืออะไรก็ดื่มน้ำสมุนไพรม่วงชื่นของเราได้นะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามนะคะ ว่า เอ่อ ที่ไหนมีหรือว่าตัวแทนจำหน่ายตรงไหนมีก็โทรเข้าไปสอบถามได้ หรือเข้ามาซื้อที่รายการเราก็ได้อะนะคะ แล้ววันนี้รายการคนทำทาง เอ่อ เราสองคนขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ